ใครหา Mercedes-Benz สภาพเก่าเก็บฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz E-Class นะครับ E230 W210 นะครับ B96.97 รถเดิมๆเลย สภาพบอดี้เดิม เครื่องเกียร์ดีนะครับ ภายในไม่โทรมด้วย รถเจ้าของดีนะครับ วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ 225,000 บาทครับ ช้าอดนะ เพราะมีคนสนใจเยอะมากครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name มารีวิวรถ 1 รุ่นนะครับ ที่มีคน inbox ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าพี่ครับ W210 มาหรือยังนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารถที่ผมจะรีวิวเนี่ย เป็นรถที่ผมชอบส่วนตัวในมุมของความสบายนะครับ จริงๆผมรีวิว Mercedes-Benz E-Class BM Series 5 ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบประมาณปี 2000 เนี่ย ถ้า BM นะครับก็จะเป็น BM Series 5 ตัว E39 หรือปลายๆประมาณต้นปลายๆปี E34 นะครับ แต่ถ้า Mercedes-Benz เนี่ยจะเป็น W210 นะครับ ซึ่งผมบอกอย่างนี้ก่อนว่า 210 เนี่ยน่าสนใจเพราะตัวนี้นะครับเป็นตัว New I เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับในตัวแรกเนี่ยเป็นเครื่อง M ตอง1ด้วย ซึ่งดูแลรักษาง่ายและอะไหล่ตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ ซึ่งที่ผมเคยบอกว่ารถเดิมของ W210 ตัวนี้เนี่ยนุ่มกว่า W211 อีกนะครับ นุ่มกว่าตัวใหม่ แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวใหม่เขาจะเน้นให้ค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่อง M ตอง1นะครับ เบนซิน 4 สูบแถวเรียงประมาณ 150 แรงม้า ซึ่งเพียงพอนะครับ0ถึง100 ก็เคลมไว้ที่ประมาณ 10 วิกว่านิดๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือมันนุ่มมาก เดี๋ยวไปดูสเปคกันครับ โอเคครับ มาดูสเปคของ Mercedes-Benz นะครับ E-Class นะครับ E230 EL นะครับ ในเล่มลงแบบนี้ ตัวนี้เป็นรถเป็นปี 96.97 รถคันนี้เป็นรถ E-Class ที่นุ่มนวลแล้วก็เป็นรถที่มีแต่คนให้ผมหาค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับ W124 ผมรู้สึกว่าตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่ มากนะครับ เป็นตัวที่ขายดีสำหรับช่องผมเลย เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเคยรีวิวเนาะ ถ้าเน้นความนุ่มนวลนะครับ W210 เนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ มันผลิตประมาณ 1995 ถึงประมาณปี 2000 ต้นๆนะครับ ประมาณปี 2001 นะครับ เพราะหลังจากนั้นจะเป็น W211 แล้วนะครับ ตัวนี้ฐานกว้างแล้วก็ความรู้สึก Luxury จะรู้สึกจะใหญ่กว่า 211 ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูไฟนะครับ ไฟตัวนี้ จะเป็นไฟสี่แฉกแบบนี้นะครับสีแดงสีนะครับก็เป็นสีเดิมเนาะ บางที่ก็ต้องมีรอยเล็กน้อยนะครับแต่ผมอยากให้ทุกท่านดูว่ารถคันนี้เป็นสีเดิมนะครับ เจ้าของเก่าคันนี้เป็นเจ้าของร้านคาแคร์นะครับเขาก็ดูแลมาเป็นพิเศษอันนี้ขนาดสีเดิมๆนะครับขัดธรรมดาเนี่ยรู้เลยครับว่าสีแววเลย ไฟนะครับก็เป็นไฟเดิมปกติเลยนะครับ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือล้อเดิมนะครับและช่วงล่างเดิมตัวนี้เป็นยาง Bridgestone แล้วก็ล้อเดิมนะครับเป็นตัว Elegant เนาะ ช่วงล่างเขานิ่มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง M ตอง1นะครับเป็น4สูบแถวเรียงนะครับให้แรงม้าประมาณ150กว่าแรงม้านะครับตัวนี้แรงม้า150กว่ากับเกียร์5 speed นะครับตัวนี้จะเป็น4สูบแถวเรียงแต่ถ้าจะเป็น240เนี่ยจะเป็นเครื่อง V6 นะครับซึ่งแล้วแต่คนชอบนะผมว่าจริงๆตัวเครื่องบล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องที่หาอะไหล่ซ่อมค่อนข้างง่ายนะครับคันนี้รถสภาพเดิมๆเครื่องดีนะครับดูอุปกรณ์ทุกอย่างเขาเปลี่ยนแท้หมดนะครับ เนี่ยรถแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเราให้ช่างเช็คหมดแล้วนะครับ ความร้อนดีนะครับเนี่ยหม้อน้ำก็ใช้หม้อน้ำแท้ มาตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่เพลทตรงนะครับสีตรงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกรถสวยนะครับเนี่ยรถไม่มีถอด น็อตเลยนะครับ เนี่ยสีเดิมๆเลย สีเดิมจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าคุณเห็นความเดิมนะครับ เนี่ยมันคือมันเดิมแบบนี้จริงๆครับ คุณดูครับข้างบนก็เดิมหมดทุกอย่างเลย เนี่ยคือผมเห็นเจ้าของนะครับ เจ้าของเก่าเขาค่อนข้างรักรถนะครับข้างในสะอาดมาก นะครับ โอเค กระจกข้างนะครับสี มันก็มีสภาพบ้างนะครับแต่ผมว่าสีเดิมๆยังถือว่าพอใช้ได้เนาะไม่มีผุนะครับ โอเคมีกาบที่เขียนว่า Elegant นะครับ ยางพอใช้ได้เนาะผมว่า ยางอาจจะเป็นปีเก่านะครับแต่เจ้าของเขาไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับ กันชนหลัง ข้างหลังนะครับ ก็จะเขียนว่า E230 นะครับ ผมชอบนะ character ส่วนตัวผมชอบตัวไฟวงกลมตรงนี้นะครับ ผมว่ามันดูคลาสสิกดีแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบสำหรับเบนซ์นะครับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเดิมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหนามากนะครับ เนี่ยชิ้นพวกนี้เนี่ยถือว่าหนามากนะครับ รถญี่ปุ่นชนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า จะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ความหนาและความเดิมของเขาเดี๋ยวเราดูข้างหลังกันนะฮะ เครื่องเสียงจริงๆเป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับจริงๆบางคันมีเบเกอร์อย่างนี้อยู่นะครับแต่คันนี้เปลี่ยนไปแล้วน่าจะเสียแล้วนะครับ เนี่ยความเดิมนะครับรถไม่มีชนดักอย่างเงี้ยเรียกตะเข็บเดิมนะครับ อย่างเงี้ยรถตะเข็บเดิมนะครับอุปกรณ์ยางยังไม่เคยเอามาใช้เลยนะครับ รถไม่ได้มีชนหนักเลย สภาพเดิมๆเลย นะครับ อุปกรณ์ ทุกอย่างตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มาดูสเปค Mercedes-Benz นะครับ E230 EL นะครับ E-Class นะครับ W210 นะครับ ตัว 96 นะครับ โอเค สตาร์ทรถตรงนี้นะครับ โอเค คันนี้นะครับ สภาพเดิมๆแบบที่ผมบอกนะครับ สีแดง ไมล์196,000นะครับ เรือนจอไมล์แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าก่อนที่ผมซื้อมานะครับ เป็นเจ้าของร้านคาร์แคร์นะครับ เขาจะค่อนข้าง คือเขาไม่ได้ใช้จริงๆ เขารัก W210 มากนะครับ คุยกันถูกคอมาก เขาขายเพื่อจะไปซื้อเครื่องดีเซลนะครับ ดังนั้นคันนี้เนี่ยนี่ก็เป็นรถที่เขาใช้ได้ปกตินะครับ ประตูนะครับ ใช้ได้ปกติสีเดิมๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับกระจกนะครับ เนี่ย ปรับได้นะครับ เนี่ย ยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะ ถอยหลังใช้ได้นะครับ เนี่ยปรับเมมได้นะครับ ปรับหลังผมปรับได้หมด service นะครับ คือรถคันนี้เขาเข้าศูนย์รถสวยๆเลยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยผมซื้อให้ใหม่แล้วนะครับ รอนิดนึงพอดีมันมาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ ชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนู้นนะครับ เห็นไหมครับ 2 ชิ้นนี้ 6,000 นะฮะ หายากมากนะครับ สภาพสวยๆ เพราะมันก็หักทุกอัน เราสั่งให้เลยนะครับ 6,000 นะครับ เทียบกับราคารถนี่แพงมากนะครับ นอกนั้นทุกอย่างใช้ได้เดิมๆเลยนะครับ ไฟเป็นไฟออโต้แล้วนะครับ กุญแจ park sensor นะครับ ไอ้ park เบรกมือ ตัวนี้ก็ตัวตั้งนะครับ เวลาเนี่ย ชั่วโมงกับนาทีนะครับ ตั้งตรงนี้ได้ โอเค อุณหภูมิข้างนอกนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมๆ สวยๆ อยู่เลยนะครับ นะ โอเค ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไฟเลี้ยว แล้วก็ผมชอบนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอะตัวเนี้ย ที่ปัดจึงจะเป็นที่ปัดอันเดียวนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลมาก นะครับ ต้องบอกว่า W210 ที่ผมพูดบ่อยๆนะครับ ผมชอบในความหรูหราแล้วก็ความนิ่มนวลนะครับ ภายในจะเป็นคอนโซลลายไม้นะครับ ตัดกับสีแบบนี้เลย สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ม่านหลังนะครับ ขึ้นได้ปกตินะครับ อาจจะอืดนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ แล้วก็กดลงได้นะครับ โอเค นี่กดล็อกนะครับ อันนี้เซตอันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ที่ปัดที่ล้างน้ำฝนข้างหน้านะครับ โอเค อันนี้คือแอร์เนาะวิทยุนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ปกติที่ผมเจอส่วนใหญ่เนี่ย พวกนี้ก็จะเน่าเขาเรียกว่าตามอายุนะครับ แต่คันนี้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์5 speed นะครับ ปรับขึ้นมาตรงนี้ พร้อมกับถ้าเป็นเกียร์ต่ำก็ลากลงมาตรงนี้ได้นะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเขาเรียกนะเข้า smooth ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ เลื่อนได้ปกติเลย นะครับ หลังได้ปกติเลยนะครับ โอเค ให้ดูเบาะนะครับ เบาะสภาพเดิมๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ที่เปิด อุปกรณ์นี่ ผมชอบที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ ผมชอบแอร์ในนี้นะครับ นี่ เปิดปิดตรงนี้ได้ เย็นเจี๊ยบ ก็คือ feeling ดีนะครับ เอาน้ำวางก็ถือว่าเย็นเลย นะครับ เบาะข้างหลังนะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆเลย นะครับ พรมสวยงามอยู่เลยนะครับ แอร์ใช้ได้ปกตินะฮะ ติดกล้องมองหลังนะครับ ข้างบน สะอาดมากนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดใช้ได้ปกติเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับได้เห็นสภาพแล้วก็สเปคของMercedes-Benz นะครับ E-Class นะครับ E230 นะครับ ปี 97 ไปแล้ว รถไมล์190,000นะครับ รถเจ้าของเก่าดูดีนะดูแลดีนะครับ เป็นเจ้าของเก่าเขาเป็นร้าน car care นะครับ รถคันนี้เราดูแลให้พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เรามีการซ่อมบำรุงไปหลายส่วนแล้ว ส่วนของเบรกนะครับ แล้วก็ส่วนของล้อนะครับ แล้วก็ส่วนของระบบกุญแจนะครับ แล้วก็พลาสติกลำโพงซึ่งเบิกมาแพงมากนะครับ เบิกมือกว่าจะหาสภาพดีๆนะครับ ขนาดสภาพดีๆยัง 6,000 บาทเลย เราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ 225,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 0617456222 0819082021 นะครับหรือ QR code ตามนี้ได้เลย วันนี้เราไปกับฝนแล้วนะครับ ฝนมาเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย